สวัสดีครับ Welcome to HaZenTech Technical Program by Senseki เช่นเดิมนะครับผม และใน mission ของวันนี้นะครับ จะมาแนะนำการสร้างจุดคืนค่าหรือ System Restore ในเวอร์ชันภาษาไทยครับผม โอเคครับผมเราไปเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ ให้ไปที่แว่นนะครับผมหรือช่อง search ประจำของเรานั่นเอง จากนั้นให้คุณพิมพ์คำว่าคืนหรือสร้างจุดคืนนี่สร้างจุดคืนค่าครับผมให้พิมพ์คำนี้สร้างจุดคืนค่า จากนั้นให้สังเกตที่ด้านบนจะมีปรากฏแผงควบคุม ในหัวข้อของสร้างจุดคืนค่าขึ้นมาให้คุณคลิกเปิดไปได้เลยครับ เมื่อคุณเปิดขึ้นมาไปที่เรียบร้อยคุณจะเห็นหน้าของคุณสมบัติของระบบตรงนี้ขึ้นมา ในหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่เปิดอยู่แล้วก็ถือว่าดี แต่ถ้าใครยังไม่เปิดนะครับผมก็ให้ทำตามขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้ลงมาที่คำว่ากำหนดค่า เมื่อเลือกคำสั่งนี้ไปที่เรียบร้อย ให้สังเกตที่ด้านบน จะมีคำว่าเปิดกับปิดนำหน้าอยู่ให้คุณเลือกเปิดใช้งานการป้องกันระบบครับ จากนั้นที่ด้านล่างให้คุณเลือก volume ตามที่คุณต้องการ แต่ผมแนะนำอย่างน้อยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่จะเกินก็ได้ไม่เป็นไร ยิ่งเกินยิ่งดียิ่ง support หรือสำรองข้อมูลในระบบของคุณได้เยอะขึ้นครับ แต่ว่าจะเปลืองพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ในใดนั้นๆเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันครับ เมื่อคุณเลือกเสร็จแล้วให้คุณกดนำไปใช้ครับ จากนั้นกดตกลงครับ เมื่อกลับมาที่หน้านี้แล้วนะครับผมให้คุณเลือกคำว่าสร้างครับ จากนั้นให้กดวันที่นะครับ ผมแนะนำให้คุณกดเป็นวันที่ เพราะว่ามันจำง่ายครับผม สมมติผมวันนี้ที่ทำวิดีโอนี้ผมสร้างวันที่ สิบหกจุดศูนย์สี่จุดหกหก นะครับผม สิบหก เดือนสี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไม่ใช่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ <laughs> ย้อนปีย้อนปีย้อนไปสิบปีด้วย อ่ะ แล้วก็สร้าง ตอนนี้ในกระบวนการตรงนี้ก็คือรอสักครู่นะครับ เมื่อเขาสร้างเสร็จแล้ว ก็จะมี pop-up ขึ้นมาบอกว่าจุดคืนค่าคุณถูกสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วกดปิดไปได้เลย จากนั้นกดตกลง เรียบร้อยแล้วครับ การสร้างจุดคืนกลับหรือการสำรองข้อมูลในระบบเบื้องต้น ได้ถูกสร้างไปเรียบร้อย mission ในวันนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้ และถ้าเกิดผมค้นพบทิปเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้ไลฟ์สไตล์ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ โดยภาษาไทยมันง่ายขึ้น ผมก็จะนำมารวบรวมไว้ในช่องนี้เช่นเดิม สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ